ข้อที่ 75 นะครับสำหรับข้อนี้นะครับเขาบอกว่า ท่อส่งน้ำทรงกลมนะครับวางอยู่ในรางคอนกรีตนะครับครูคิดว่าท่อส่งน้ำไม่สามารถจะเป็นทรงกลมได้แน่นอนนะครับจริงๆมันน่าจะเป็นทรงกระบอกเพราะว่า แต่ว่าพื้นที่หน้าตัดมันเป็นรูปวงกลมเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นทรงกลมมันคงส่งน้ำไม่ได้แน่นอนนะครับมีจุดสัมผัสนะครับจุด ABC นะครับ แสดงในรูปนะครับจงคำนวณหาระยะในแนวดิ่งจากจุดสูงสุดของผิวท่อนะครับถึงระดับผิวน้ำจุดสูงสุดของผิวท่อนะครับถึงระยะผิวน้ำก็คือเป็นระยะตรงนี้นะครับก็คือค่า h ที่เราต้องการหานะครับ แล้วก็นะครับกำหนดให้ท่อมีรัศมีเท่ากับ 1.2 เมตรอันนี้ก็คือค่า r นะครับอันนี้ก็คือค่า r ของมันนั่นเองนะครับค่ารัศมีของท่อนะครับทีนี้เราก็มาดูก่อนนะครับดูตามรูปข้อนี้เราก็ต้องอาศัยหลักการของทางตรีโกณธรรมดานะครับก็สามารถจะได้คำตอบแล้วครับข้อนี้นะครับครูจริงๆแล้วนะครับครูคิดว่ามันมี ข้อนี้จะมีความผิดพลาดของโจทย์อยู่ตรงที่กำหนดมุมเซตาให้เป็นมุมเท่ากับ30นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าถ้าเซตาเป็นมุมเท่ากับ30แล้วนะครับในการคำนวณนะครับแม้แต่การวาดภาพเองนะครับภาพจะไม่ได้ลักษณะภาพแบบนี้เด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นมุมเซตาเองจริงๆสำหรับข้อนี้นะครับจะต้องเป็นเท่ากับ60องศานะครับรูปถึงจะได้มีรูปภาพนะครับแล้วก็มีขนาดตามที่ในภาพแบบข้อนี้นะครับ ในข้อนี้ครูคิดว่าเขาแบ่งคงจะแบ่งครึ่งเป็นมุมเซตาแล้วก็อาจจะมีการ ไม่ได้เปลี่ยนค่ามุมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นครูนี้ครูขอคิดนะครับด้วยมุมเซตาเป็นมุม60องศานะครับทีนี้เราก็ลอง ใส่ ลากเส้นดูนะครับระยะต่างๆดูนะครับเราก็ใส่จุดเข้าไปนะครับ จุดอะไรเป็นยังไงเราก็ใส่เข้าไปนะครับระยะตรงนี้ ระยะที่เราต้องการหาระยะอะไรยังไงนะครับ ใส่ระยะให้ดูก่อนนะครับ ระยะตรงนี้ ตั้งฉากกับตรงนี้นะครับ ระยะนี้เป็นรัศมีมีค่าเท่ากับ รัศมีของวงกลมนะครับจริงๆรัศมีต้องอยู่ข้างล่างนิดนึง นะครับรูปภาพมันอาจจะดูเบี้ยวๆหน่อยนะครับ มาระยะตรงนี้ครับ มาจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็มี ระยะตรงนี้ขึ้นมานะครับระยะตรงนี้มีค่าเท่ากับรัศมีเท่ากับ 1.2 เมตรนะครับ นี่เรารู้ละเราลองใส่จุดดูนะครับจุด A นะครับจุด B จุด C แล้วก็จุด D นะครับ อันนี้ก็เป็นจุด E แล้วกันนะครับ ระยะทางนะครับทั้งหมดตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับ2 √3 เพราะฉะนั้นระยะทางครึ่งหนึ่งก็คือมีค่าเท่ากับ √3 นะครับระยะทางตรงนี้กับระยะทางระดับในค่าของ CE ก็ครับก็จะมีค่าเท่ากับ √3 ด้วยนะครับระยะตัวนี้คือ √3 เมตรเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าค่า h ของเราคือค่าของอะไรครับถ้าเราดูตามรูปนะครับเราจะได้ว่าค่า h ของเรานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับระยะทางทั้งหมดก็คือระยะ AD ตัวนี้นะครับ เราลบด้วยนะครับระยะทาง AC นะครับเราลบด้วยระยะทาง AC นะครับ เราก็จะได้ค่า h ออกมานะครับ ทีนี้เรามาดูค่าของนะครับ ดูระยะ AC ก่อนนะครับหาระยะ AC นะครับหา AC ครับ AC เราดูสามเหลี่ยมนะครับเราดูสามเหลี่ยมนี้นะครับให้หนู ดูสามเหลี่ยมนะครับ A C แล้วก็ E นะครับ A C แล้วก็ E นะครับ A C E นะครับ มุมตัวนี้นะครับแน่นอนว่าถ้าหากว่ามุมของสามเหลี่ยมตรงนี้เป็น60มุมตัวนี้จะต้องเป็นมุม30องศานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นมุม30องศา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็อาศัยหลักการทางตรีโกณใช่ไหมครับเราต้องการหา AC นะครับด้านข้ามส่วนด้วยด้านชิด ค่านี้ก็คือค่าของแทนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าแทนนะครับ ของมุม30องศานะครับจะมีค่าเท่ากับด้านข้ามก็คือรูท3นะครับส่วนด้านชิดก็คือด้าน AC นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับค่าของแทน30นะครับถ้าหากว่าใครจำไม่ได้ก็ลองวาดสามเหลี่ยมดูก็ได้นะครับสามเหลี่ยมของมุม30กับมุม60นะครับมุม60มุม30นะครับมีตัวเลขก็คือ1 2รูท3นะครับรูท2เป็นค่าที่มากที่สุดจะเป็นด้านฉากนะครับแล้วก็เหลือ1กับ รูท3นะครับค่าของ1จะต้องมีค่าน้อยก็คือจะต้องอยู่ที่มุมมากนะครับส่วนด้านนี้นะครับมุมน้อยค่าระยะจะมากนะครับเพราะฉะนั้นแทนของมุม30ก็จะมีค่าเท่ากับข้ามส่วนชิดก็คือได้เท่ากับ1ส่วนรูท3นะครับตัวนี้ก็ได้เป็น1ส่วนรูท3ก็จะมีค่าเท่ากับรูท3นะครับส่วนด้วยระยะ AC เราก็เลยได้ระยะ AC ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับรูท3ย้ายขึ้นไปคูณก็จะกลายเป็น3นะครับ3เมตรนะครับ เมื่อได้ระยะ AC มาแล้วนะครับเราก็ อาจจะหาระยะ AD นะครับแต่การจะหาระยะ AD พวกเราดูครับระยะ AD คือระยะทั้งหมดตรงนี้ถึงระยะตรงนี้นะครับถ้าเราดูตามรูปมันจะเกิดจากระยะนะครับระยะ AD ก็จะเกิดจากระยะ A ไป B นะครับ ระยะจาก A ไประยะ B นะครับบวกกับ ระยะจาก B นะครับมา D ก็คือระยะตรงนี้นะครับระยะจาก B มา D มันก็คือค่าของรัศมีของวงกลมตรงนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือจะมีค่าเท่ากับระยะ AD บวกกับ BD ก็คือค่าของรัศมีก็คือ 1.2 เมตรนั่นเองนะครับ AB หายังไงครับ AB เราพิจารณาสามเหลี่ยมนี้นะครับ สามเหลี่ยม AB แล้วก็ select ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็นมุมฉากนะครับนี้เป็นมุมฉากเราก็ใช้เหมือนเดิมครับ ข้าม ฉากเพราะฉะนั้นค่านี้คือค่าของไซน์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าค่าไซน์ของมุม30องศานะครับก็จะมีค่าเท่ากับด้านข้ามก็คือ 1.2 นะครับส่วนด้านฉาก ก็คือ AB ของเราตัวนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไซน์30เราก็รู้นะครับว่าเท่ากับ1/2เพราะฉะนั้น นะครับ เราก็จะได้ AB ของเรานะครับ AB ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ 1.2 นะครับหารด้วยไซน์30ไซน์30เป็น1/2ก็คือเอา2ขึ้นมาคูณนะครับก็เลยได้เท่ากับนะครับหารด้วย1/2ก็เลยได้มีค่าเท่ากับ 2.4 นะครับ AB เรามีค่าเท่ากับ 2.4 นะครับเมื่อนำมารวมกับค่าตัวนี้นะครับก็เลยได้เป็น 2.4 นะครับบวกกับอีก 1.2 นะครับก็เลยได้เท่ากับ 3.6 นะครับนี่คือระยะจาก A ถึง D ระยะทั้งหมดนะครับคือ 3.6 นะครับแล้วลบออกจากระยะ AC ซึ่งก็เป็นค่าที่เราหาได้ก็คือ3เมตรเพราะฉะนั้นค่า h ของเราก็คือจะต้องเป็นเท่ากับนะครับ AD มีค่าเท่ากับ 3.6 นะครับ 3.6 เมตรนะครับลบด้วยระยะ AC ระยะ AC ของเรามีค่าเท่ากับ3เมตรนะครับเพราะฉะนั้นระยะ ข้อนี้นะครับเป็นระยะ h ที่เราต้องการหาก็จะมีค่าเท่ากับ 0.6 เมตรนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำตอบนะครับ ดูอีกทีทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ระยะ h สามารถหาได้จากระยะทางทั้งหมดคือระยะ AD ตัวนี้นะครับลบด้วยระยะ AC ตรงนี้ นะครับการหาค่าของ AD นะครับก็สามารถหาได้จากระยะตรงนี้ซึ่งตัวนี้ก็หาได้จากพื้นที่สามเหลี่ยมเล็กตรงนี้นะครับพื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ได้จากค่าไซน์นะครับ ข้ามฉากเราก็จะหา AB ได้ส่วนระยะจาก B ไปถึง D ตรงนี้เป็นรัศมีนะครับซึ่งเราก็รู้ค่าอยู่แล้วว่ามีค่าเท่ากับ 1.2 นะครับถ้าระยะ AD มาต่อไปเราก็คือหาระยะ AC นะครับระยะ AC เราพิจารณาจากสามเหลี่ยมตรงนี้ นะครับพิจารณาสามเหลี่ยม ACE ตรงนี้นะครับก็ใช้หลักการของตรีโกณเช่นเดียวกันแต่ใช้เป็นแทน30เพราะว่าด้านข้ามส่วนด้านชิดตรงนี้นะครับเราก็จะได้ค่าต่างๆมาแล้วก็เอามาลบกันนะครับจะได้คำตอบเป็น 0.6 เมตรนะครับข้อนี้นะครับมุม เราคิดเป็นมุม60องศานะครับเพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็จะกลายเป็นมุม30องศานะครับถึงจะได้คำตอบ